เธอช่วงช่องแสงไม่ติด
ขอความอภิวาทแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงค้นพบความจริงของธรรมชาติในโลกนี้อย่างแจ่มแจ้งด้วยพระองค์เอง ทรงชี้ทางให้เทวดา มาร พรหม มนุษย์ และหมู่สัตว์ให้รู้ตาม ขอนมัสการพระอริยสัจธรรม ความจริงของธรรมชาติอันประเสริฐในโลกนี้ที่ยุติธรรม ขอนอบน้อมแด่เหล่าพระอริยสาวกสงฆ์ผู้ชี้ทางดับทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ให้ชนรุ่นหลัง เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาและปฏิบัติต่อไป ขอน้อมกราบถวายความเคารพแด่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน น้อมรำลึกนึกถึงคุณงามความดีบุญบารมีของครูบาอาจารย์ แล้วก็เจริญธรรมญาติโยมพุทธบริษัททุกคน ในขณะนี้อาตมาอยู่ที่ถ้ำกุรุป้า ซึ่งเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์และก็สำคัญมากของชาวพุทธที่เราจำเป็นต้องมาครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่พระมหากัสสปะได้นิพพานที่ตรงนี้ แต่ว่าท่านอธิษฐานจิตก็คือไม่ให้ร่างเน่าเปื่อยนะให้ร่างอยู่คงทนจนไปถึงกระทั่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรอุบัติลงมา แล้วก็ตรัสรู้ธรรมแล้วก็พาคณะสงฆ์มาที่นี่นะแล้วก็เพื่อที่จะเผาพระมหากัสสปะโดยใช้พระมหากัสสปะวางบนที่พระหัตถ์ของพระองค์ แล้วใช้เตโชกสิณคือธาตุไฟในการเผาร่างของพระกัสสปะอาตมาต้องเท้าความก่อนว่าพระมหากัสสปะเนี่ยก่อนบวชท่านชื่อปิปผลิมานพหลายคนจะไม่รู้จัก ส่วนมากเราจะรู้จักในนามพระมหากัสสปะ แต่ว่าชื่อจริงๆของท่านท่านเป็นวรรณพราหมณ์ ชื่อปิปผลิมานพ คือท่านเป็นผู้ที่มีความมักน้อยสันโดษนิสัยเรียบง่ายตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นมาอายุ ยี่สิบ ปี มารดาบิดาของปิปผลิมานพเนี่ยก็อยากให้ลูกชายได้แต่งงานเพื่อที่จะมีสกุลที่ดี ก็ได้ให้คนจำนวนหกคนไปหา เรียกว่าไปหาว่าที่ภรรยานะที่มีตระกูลเสมอกัน เพราะว่าในสมัยก่อนต้องแต่งงานตระกูลเสมอกันเท่านั้น ถ้าแต่งงานข้ามวรรณะจะเป็นจันทาน ก็ได้ไปเจอลูกสาวของพราหมณ์นะเป็นพราหมณี ได้ไปเจอคนคนนั้นอายุสิบหกปีนะแต่ว่าเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าคลุมถุงชนนะไม่ให้เจอกัน พอจะมาเจอกันก็คือจะมาเจอกันวันแต่งเท่านั้น ดังนั้นปิปผลิมานพหรือพระมหากัสสปะนี่ก็ได้เขียนจดหมาย เพื่อที่จะไปบอกหญิงสาวที่จะแต่งงานกันที่พ่อแม่เลือกมาเนี่ยบอกว่าเราไม่อยากแต่งงานกับเธอ ขอให้เธอไปมีชายอื่นไปมีสามีอื่นเถิด นางที่เป็นพราหมณ์ที่จะแต่งงานกับปิปผลิมานพเช่นเดียวกันก็คิดเหมือนกัน ก็คือเขียนจดหมายจะมาหาปิปผลิมานพเหมือนกัน ว่าไม่พร้อมที่จะแต่งงานเหมือนกัน บอกว่าให้ปิปผลิมานพไปหาภรรยาคนใหม่ ความคิดตรงกันมากเลย แล้วก็ส่งจดหมายนี้ให้คนใช้ทั้งสองฝ่าย พอคนใช้ทั้งสองฝ่ายจะเดินไปหาอีกฝ่าย พอดีไปเจอกันระหว่างทาง ก็ได้เอาจดหมายตรงนี้ให้กันอ่าน พอเปิดอ่านขึ้นมาก็รู้ความในใจว่าทั้งสองไม่อยากแต่งงานกันเลย ก็ได้แปลงสารเขาเรียกว่าแปลงสารคือแปลงจดหมาย แปลงสารว่า สองคนรักกันดีมากแล้วอยากแต่งงานกันนะ สุดท้ายก็ไปส่งให้ทั้งสองตระกูล พอทั้งสองตระกูล ก็ได้รับทราบแล้วก็มาแต่งงานกันในครั้งต่อไป สุดท้ายพอแต่งงานกันมาหลังจากนั้นอยู่ด้วยกัน นะ แม้แต่กายก็ไม่สัมผัสกัน แม้แต่ขึ้นเตียงก็คือเขาเรียกว่าไม่เสพสังวาสกัน อยู่ด้วยกันด้วยความบริสุทธิ์ สุดท้ายก็ตัดสินใจด้วยกันก็คืออยากออกบวชด้วยกัน ฝ่ายพระมหากัสสปะหรือปีพลิมานพ นะก็ได้ไปเจอพระพุทธเจ้าที่ต้นไทรระหว่างเมืองราชคฤห์ไปเจอพระพุทธองค์นั่งประทับอยู่ตรงนั้น ก็คิดว่าเป็นพระอรหันต์ก็ได้ไปทูลขอบวช พระพุทธองค์การบวชพระกัสสปะง่ายมาก ก็คือบอกบอกธรรมอยู่สามอย่างก็คือแล้วก็บวชสำเร็จไม่เหมือนการบวชของพระรูปอื่น พระมหากัสสปะนี้ แล้วก็ นางที่เป็นอดีตภรรยาก็ได้ไปตอนแรกไปบวชกับสำนักปริพาชกก่อน ซึ่งในสมัยนั้นพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น พอได้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าอุบัติแล้วให้มีการบวชภิกษุณีได้ เพราะว่าพระนางประชาบดีโคตมีเนี่ย ได้พาผู้หญิงไปบวชกับพระพุทธองค์ที่เมืองไวสาลี พอได้ทราบข่าวตรงนั้นก็ได้ตาม พระนางประชาบดีโคตมีไป แล้วก็บวชภิกษุณีที่เมืองไวสาลีด้วยกัน หลังจากนั้นปฏิบัติธรรมจนบรรลุพระอรหันต์นะเป็นภิกษุณีที่ปฏิบัติธรรมเก่งมากบรรลุพระอรหันต์พระมหากัสสปะเช่นเดียวกัน ได้บำเพ็ญเพียรจนบรรลุพระอรหันต์แล้วก็อยู่ตามป่าเป็นวัด พระมหากัสสปะถือหนึ่งคือธุดงควัตรก็คือหนึ่งในเรื่องของใช้ผ้าบังสกุลก็คือผ้าบังสกุลจะมาจากผ้าป่าชุนด้วยผ้าห่อศพนะท่านจะอยู่เรียบง่ายสองท่านจะอยู่ตามป่าเป็นวัดสามท่านจะบิณฑบาตเป็นวัดก็คือท่านจะไม่เข้าบ้านคนไม่รับนิมนต์เท่าไหร่ท่านจะอยู่อาศัยการบิณฑบาตเท่านั้น นี่คือสามอย่าง